อยากมีกล้อง Action Cam ดีๆสักตัวไหมครับ ประเภทลุยน้ำลุยฝนนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย ไปได้ทุกที่ที่สำคัญนะ ราคามันถูกไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ แต่ย้ำนะ คือจะให้ไฟล์ดีเหมือน GoPro นะครับ DJI หรือ Insta อะไรพวกเนี้ยมันไม่ได้ไง แต่มันก็ราคาสมตามราคานะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูว่า ผมไปล่องแพที่เมืองกาญนะครับ มีทั้ง เอากล้องเนี่ยถ่ายใต้น้ำนะครับ แล้วก็มีทั้งถ่ายวิวถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยภาพออกมาก็พอสมควรนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าไฟล์เป็นอย่างไรนะครับ
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh.
นี่ครับไฟล์ที่เห็นเมื่อสักครู่เลยครับ มาจากกล้องตัวนี้ล้วนๆนะครับนี่ครับไม่มีการตัดแต่งเติมสี ก็คือ Ausek AT-S60 ตัวเนี้ยนะครับ เรามีเคสกันน้ำด้วย ตัวนี้ใช้ง่ายๆนะครับ